มีผู้ใดมักกินขนมจีนน้ำยาข้นๆแบบนี้บ่คะ บอกเลยว่าหมู่แอ๋มกะผู้หนึ่งล่ะค่ะ กินอยู่ร้านบ่สะใจ เฮ็ดกินเองเลยค่ะพี่น้อง วันนี้หมู่แอ๋มจะทำน้ำยาตีนไก่ข้นๆ ตีนไก่เปื่อยๆจ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกหมู่แอ๋มกะสิต้มอกไก่ค่ะ แล้วก็ตีนไก่ ต้มให้มันเปื่อยๆจ้า
ตีนไก่สุกแล้วค่ะทุกคน เปื่อยเป็นตาแซ่บค่ะ
ก็เอาเครื่องแกงมาปั่นค่ะ มีกระชาย พริก หอมแดง กระเทียม แล้วก็อกไก่ค่ะพี่น้อง ปั่นลงไปเลยจ้า ปั่นเสร็จแล้วหมู่แอ๋มก็สิเริ่มเฮ็ดเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเอากะทิลงไปก่อนนะคะ แล้วก็โคเลโคเลพริกแกง มันก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ หอมมากเลยค่ะพี่น้อง
อันที่เราปั่นไว้นะทุกคน เทลงไปเลยจ้า โห เนื้อข้นมากนะทุกคน สะใจแล้ววันนี้ หม้อใหญ่ๆไปเลยค่ะ โคเลโคเลพี่น้อง ป๊าด กลิ่นหอมมาก มันก็จะได้ฟีลประมาณนี้ค่ะทุกคน เห็นปะ เข้มข้นมาก เติมกะทิลงไปจ้า
เฮาสิปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย พร้อมด้วยผงนัวจ้า ใส่ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง รสชาติก็ดีแล้วจ้า กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ
อื้อหือ พอดีเลยทุกคน ไม่เค็มแน่นอน <laughs> ไม่เค็มแน่นอนนะคะ อร่อยเลย ป๊าด เลิศพี่น้อง ลงตีนไก่จ้าทุกคน เบิดหม้อ อื้อหือ ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ แม่ ฉ่ำๆ ตามด้วยลูกชิ้นปลาค่ะ มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ได้กลิ่นหอมไหม
หอมคักลึก
อู้ กระเด็น
แซ่บคักเด้ ลองเอ้ย
แซ่บปะ
เออ เห็นเลี้ยงเบิดกองพันเลยบ่นี่
ชิมเบิ่งกัน น้ำข้นๆ
อื้อหือ เข้มข้นครับ เข้มข้น สุดยอด สุดยอด
ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วค่ะ หมู่แอ๋มก็สิใส่เลือดไก่ลงไปจ้า
เต็มอะยะพี่น้อง
แล้วก็มาเตรียมผักค่ะ ผู้ใดมักผักแบบใดเตรียมได้เลย แต่ว่ามื้อนี้หมู่แอ๋มกินกะหล่ำค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือถั่วงอก ใครไม่ชอบก็ตัดไปจ้า แต่ว่าหมู่แอ๋มมักผักมากเลยค่ะ ขนมจีนตีนไก่ต้องคู่กับผักแบบหวานๆแซ่บๆค่ะ
นี่ค่ะทุกคน ผักกินกับขนมจีนเป็นไหนพี่น้อง นี่ เต็มคาราเบลเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า น้ำยากะทิตีนไก่นะคะทุกคน แบบเข้มข้นเข้มข้นจ้าพี่น้อง
มื้อนี้หมู่แอ๋มสิเฮ็ดไปให้พ่อกับแม่พร้อมเด้อค่ะ ไปกินอยู่ร้านหมู่แอ๋ม เวลาพี่ๆ คนข้างนอกเข้ามาในค่าย มาถามตลอดว่าร้านค้านี่เป็นร้านค้าหมู่แอ๋มบ่ครับ แม่นเด้อค่ะ ร้านค้าครอบครัวหมู่แอ๋มเอง ใครเข้ามาในค่ายก็ฝากอุดหนุนหน่อยนะคะ ป๊าด ผักยามนี่น้ำลายแตกค่ะพี่น้อง ผู้ใดสายขนมจีนแบบน้ำยาแบบข้นๆ หนูบอกเลยว่าถูกใจสิ่งนี้ค่ะ อร่อยหอมกลมกล่อมมากๆ ถูกใจหมู่แอ๋มหมู่เทบักอย่างคักค่ะ ระหว่างที่กินฝนกะตกค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศเข้ากันสุดๆ หมู่เทก็ลองซิมเบิ่งว่าผ่านบ่ กะทิน้ำยาตีนไก่หมู่แอ๋มทำครั้งแรกนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าผ่านค่ะพี่น้อง แซ่บอยู่เด้ พ่อกับแม่หมู่แอ๋มก็บอกว่าแซ่บแซ่บลูก รอบหน้าเฮ็ดให้กินอีกแน่เด้อว่าซั่น หรือว่าเขาให้กำลังใจหมู่แอ๋มนะ แต่ก็โอเคค่ะ รู้สึกว่ามีความสุข เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวแล้วคนกินบอกว่าแซ่บ เฮาก็มีกำลังใจเฮ็ดต่อค่ะ แต่ว่าผู้ใดบ่แซ่บก็บ่ต้องกินค่ะ จบ หยอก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 ค่ะ